ผมเชียร์สุดใจ
ผมห่างๆไปแล้วโกบอยเขาก็หาเรื่องกันถ่าย YouTube แล้วไปเจอกัน
ไม่ได้
ผมงอนเขาแล้วล่ะตอนเนี้ยผมไม่อยากพูดชื่อคุณแล้วคุณไปกินซูซูชิซะแล้วไง
เฮ้ย
นิกกี้อ่ะพูด
โอ้ย รอหนุ่มจีบเยอะไหม
เออ
เยอะมากไม่อยากพูดนี
ไม่อยากพูด
เมื่อก่อนคุณจะมีทักมาหาผมนะแต่ว่าตั้งแต่คุณไปกินซูชิไปกินอะไรอ่ะ
่ เออ
นิกกี้อ่ะทักโย
คุณหายเลยอ่ะ ไม่ทักแต่คิดถึงนะไม่ไม่ไม่คิดถึงนะ
อืม
อ๋อคิดถึงว่า
ดาราดีเอ็มมาไหม
มีมีมี
ใครวะ
เป็นเด็กอ่ะจีบไปเลยไม่รู้
กูกระทืบแม่งไอสัตว์
เอ้า
ใคร สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับขอต้อนรับเข้าสู่ channel Nickynachat นะครับคลิปนี้ก็คือเอาใจโกบอยอ่ะบอกตามตรงเลย
ผมลุ้นไง
ก็ห่างๆไปแล้ว
ไม่ได้ผมเชียร์สุดใจ
ผมห่างๆไปแล้วโกบอยเขาก็หาเรื่องกันถ่าย YouTube แล้วไปเจอกัน
ไม่ได้
ผมงอนเขาแล้วล่ะตอนนี้เนี่ยมารอรับเขาอยู่นะครับเดี๋ยวรอเจอแล้วกันไม่อยากพูดชื่อเขาเขาแล้ว
โอ้คนนี้ต้องเปิดตู้ให้เลย
ผม
ฮัลโหล
ผมไม่อยากพูดชื่อ เขาแล้วผมไม่อยากพูดชื่อคุณแล้วคุณไปกินซูซูชิซะแล้วไง
เฮ้ย
นิกกี้อ่ะ
โอ้ย พลอยเอ้ย
ไม่
อืม
คุณผมดูคุณตลอดผมรู้คุณพลอย
ก็เพื่อนชวนไปก็ไปปะ
เฮ้ย
พวกเพื่อนน้องก้อยอ่ะมีแจกหมวกแจกอะไรกระเป๋าเลยนะมีพลอยไม่เคยพลอยไม่เคยได้เลยค่ะ
แล้วต้องพลอยได้ไหมลูก
เขาจะได้ได้ไงโกบอยผมจะให้เขาแล้วผมไปดู story เขาก็ไปกินชาบูเขาก็ไปกินซูชิมีคนทำ
กดคุณมี
เราก็ไปเดทอะบ้างอะไรบ้างปะ
ซูชิให้กิน หนุ่มจีบเยอะ
เยอะมากไม่อยาก
กดคุณมีคืออะไร
รอหนุ่มจีบเยอะไหม
พูด เออ
เยอะมากไม่อยากพูดนี
ไม่อยากพูด
เมื่อก่อนคุณจะมีทักมาหาผมนะแต่ว่าตั้งแต่คุณไปกินซูชิไปกินอะไรอ่ะ
่ เออ
นิกกี้อ่ะทักโย
คุณหายเลยอ่ะ ไม่ทักแล้วคุณลืมไปแล้วไง
นิกกี้ชอบชวนไปบีบสิวที่คอนโดค่ะโก
<laughs> ไม่ใช่
เฮียไหมเฮีย
เยี่ยจริง
เขาบอกว่านิกกี้เสียวขึ้นผมก็บอกว่ามาบีบให้หน่อยสิวันนี้ก็คือคิดถึงตามภาษาเพื่อน
เออ เฮ้ยแต่พอถามเพื่อนไปแล้ว
กี้อยากได้กระเป๋ามั้งอ่ะอยากได้หมวกอ่ะทำไมนิกกี้ไม่เคยให้พลอยเลยอ่ะ
ก็ได้ผมให้คุณก็ได้แต่นัดคุณแล้วคุณไม่มาไงผมนัดคุณแล้วคุณช้า มัวแต่กินชาบูมัวแต่ถ่ายรูปมัวแต่อยู่นั่น
ก็กูบอกว่ากูขอแลกแป๊บนึง
กูรอตั้งแต่บ่ายสองไอ้เหี้ย
กูบอกว่ากูแลกก่อน
แดกชาบูบ่ายสองไอ้เหี้ยกว่าจะเสร็จสี่ทุ่มไอ้สัตว์
อีกูไปแลกของกูบ้าง
แดกเหี้ยนั่นโอ้ย
คือคืออันนี้ขอถามคุณนิดนึงว่าการที่อยู่ๆคุณควักหมวกควักกระเป๋ามาจากห้องคุณเนี่ยคุณซื้อสต็อกไว้ก่อนเนาะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่
สต็อกไว้ก่อนแล้วแบบเฮ้ยพอแบบน้องคนนี้โดนใจเอ้ยกูหยิบมาให้เลยเงี้ย
ไม่ใช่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 ไม่ไม่ ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวฟังโกบอยนี่คือผมมาเป็นคนที่โรคจิตชอบซื้อของแล้วซื้อ
ฮะ ของผู้หญิงก็ซื้อ
คือผมชอบอะไรผมซื้อหมด
อืม
ทำไมคุณไม่เคยซื้อให้เราบ้างพลอยอ่ะ
ก็ผมให้คุณก็ได้แต่ว่าคุณก็ต้องไปเอาไงไปเอา
ไปเอาอะไรพูด
ไปเอาหรือ
ของ
ดี
โดนเอา
คุณก็ต้องไปเอาของไง
ไม่เอาหรือโดนเอา
โดนเอาคือโดนผมเอาหมวกมาให้ใส่
อ่า
อ่าแต่คิดถึงนะไม่ไม่ไม่คิดถึงนะ
ๆอืม
อ๋อคิดถึงว่า
โกบอยเขาคิดถึงคุณด้วยเขาก็เลยบอกว่าให้ผมเนี่ยเอาใจคุณหน่อยเพราะว่าคุณก็หายไปเลย
อืม อืม
คุณน่ะหายไปเลย
อืม
ผมทำงานทุกวันเลยผมไม่มีวันพักเลยนี่ตอนตอนค่ำก็ไปทำงานต่อนะไปเจอไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สก็งอนไอ้คนนึง งอนหมดแล้ว
โอ้ นิกกี้แบบสับรางแบบไม่ทันเลยอ่ะ
โอ้ยตายแล้วจริงเหรอ
โอ้นี่นะไอ้ที่แบบคนเล็งๆว่าจีบว่าคุยนะไม่เคยได้ใครสักคน
เออ จริงเหรอ
หรอ
คนเออขนาดน้องผมยังคิดว่าผมคุยกับคุณ
จริงเหรอ
อ่า
เมาว่าเออ
กี้ไม่ชมพอเลยพอตัดผมอะชมยังว่าสวยข้างใน
เราบิ้ว
ไม่ชมไม่ชม
พลอย
เออ
กูได้กูได้คนชมเยอะแล้ว
สวยมากครับ
คนนั้นก็จมแล้ว
ไม่ชมแล้วไม่ชมแล้ว
นิกกี้มันงอนพลอยจริงอะโก
ไม่
งอน
ไม่
งอน
งอนมันงอนจริง
งอนแต่นิกกี้คือที่หนึ่งในใจเลยนะ
ผมไม่งอนผมไม่งอนแต่เห็น
อืม
จริงๆ
คุณไปร้านนู้นร้านนี้แล้วก็มีเพื่อนใหม่อะไรเงี้ยผมก็ยินดีด้วยผมก็ยินดีด้วย
ก็เพื่อนอะเพื่อนใหม่เยอะเพื่อนอะไรเยอะ
เอ
เออผมยินดีด้วยไม่ว่าอะไร
เออฮะ
เออ
อะไรเลย
ไปกินเหล้าบ๊วยที่ห้องคุณเนี่ย
คุณกลัวใครหึงเปล่าอะ
เฮ้ย
ไม่หึงไม่มี
คุณกลัวใครหึงวะคุณนิกกี้
เออคุณ
อะไรนะ
คุณอ่าคุณกลัวใครหึงเปล่า
นั่นแหละก่อนถามพลอยต้องถามตัวเองก่อนว่ากลัวใครหึงเปล่า
อ่าอ่า อ่า
ผมชีวิตผมจะมีใคร
โอ้ยเยอะแยะ
เฮ้ย
ยังรักแม่ไม่เท่าพลอยด้วยซ้ำ
อืม
เพื่อนกันวันนี้ก็ถือว่าดูแลคุณแล้วกัน
อยากเป็นแฟนเดย์อ่ะ
เออ
ไม่ต้องแฟนเดย์แล้วไม่เอา
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เลิกกินซูชิก่อนค่อยเป็นแฟนเดย์ คุณจะไปเดทไปอะไรก็ไม่ก็ไม่ว่า
นิกกี้
แต่คุณอย่าให้ผมเห็นสิพลอย
คุณก็ไม่ต้องดู
ทรง
story ฉันสิคุณ
แต่คุณไม่ต้องรีบสิคุณค่อยลงสิ
ทรงคุณเสียนะคุณ
คุยสักหกเดือนก่อนเจ็ดเดือนก่อนค่อยลงสักหน่อยนึงเอาวันนี้ผมตามใจคุณเห็นคุณชอบออกกำลังกายเดี๋ยวพา
อ่า
พาไปไหน
คุณไปออกกำลังกายดีกว่า
จริงเหรอ
ได้ปะ
ได้
เคยมีใครไปออกกำลังกายกับคุณ
โอ้ยเยอะแยะเขาก็ตามมาบ้างอ่ะ
จริงเหรอ เหรอ
โอ้โอ้ยปวดใจเลยอ่ะทำหน้าปวดใจอ่ะ
ตามทำไม ตามมาทำไมอะ ตามมาทำไมอะ
เขาก็อยากมีกิจกรรมกับเราไง
แต่คุณก็มีนี่เยอะนี่มีเพื่อนผู้หญิงไป
เพื่อนผู้หญิงเยอะส่วนใหญ่อยู่กับเพื่อนผู้หญิงอืม
เหรอเพื่อนโสดๆเยอะปะ
แมวมีผัวหมดแล้ว
โอ้ดูสิ
ที่สวยๆอาจจะมีผัวหมดแล้ว
เพื่อนเขาเขาว่าไม่แนะนำให้ผมโกเห็น
ไม่
เออ
ไหม
แนะนำ
ไม่แนะนำ
แล้วทีพอตัวเขาอะเขาก็ไม่มาหาผมไงแล้วผมจะอยู่กับใครละโก
เออ
เยอะมันมีเยอะ
น่าสงสารนะนิกกี้นะ
โอ
อยู่แล้วนิก้กี้อ่ะ
ยโอ้ยหนาวเว้ย
นิกกี้แบบ acting โอ้หนานะเอา
อุ้ยหนาวหนาวเออ
อุ่นยังอุ่นยังอุ่นยัง
หมดแล้ว โอเคครับวันนี้เดี๋ยวก็ถือว่าดูแลพลอยหนึ่งวันนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะว่าก็มีหลายคนที่คิดถึงพลอยเหมือนกันที่เวลาผมชวนใครมาออกแล้วก็มาเม้นบอกว่าไม่ได้ต้องพลอยเท่านั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ เอ้
อ่า
อ่าก็มีเยอะ
ย ดีใจจังเลย
มีเยอะ
นะครับก็เอาใจพลอยหน่อยโอเคเดี๋ยวจะพาพลอยไปออกกำลังกายที่ไหนนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับขอขอเคลียร์เรื่องส่วนตัวกันก่อน
เคลียร์ใจเคลียร์ใจ
ทำไร
โชว์พุงไง
ไม่เอา
นี่ไง แล้วคือไข่ตุงอ่ะ
มาดิ
นิกกี้ทุเรศ
มากูจะน้อยไปซะแล้ว
มึงใส่เสื้อเดี๋ยวนี้
อ่ะแล้วมันจะจับแก้ผ้าทำไมเมื่อกี้อ้วนไหมนี่อ้วนไหมพุงใหญ่อะ
ถ้าเกิดมืดๆมันก็ได้อยู่นะโกเนาะมืดๆไม่ใหญ่
พุงใหญ่อะพุงใหญ่อะ หันหน้าไปทางนู้นไปคุยกับกล้องก่อนเลยทำไร
แค่ไม่ firm ไม่ firm เฉยๆ
โอ้โหหยาบมากไม่ firm ใช่เป็นคนมีเนี่ยข้างพุงอะผมเป็นคนมี
ฮะ เออ ห่วงห่วงยางวะน่ากัดอ่ะ
ข้างเพราะว่าเป็น ไรพลอย
กูน่าเล่น
งั้นอันนี้ล่ะคุณฟิตเนสผมทำตามคุณทุกอย่างเผื่อ เอฟ ซี ดูแล้วอยากออกกำลังกายแบบเบาๆด้วยโอเคเริ่มต้นจาก
แทงก่อนละกันอย่างนี้ กูเหนื่อยแล้วอะ
กี่ครั้งนี้
แล้วก็มันสิบครั้งไหม
ผมมันเมื่อก่อนลงแอตติจูดมาก่อน
อันนั้นรีทัชเปล่า
ไม่ดีทันละ โอ้เหนื่อย
เหนื่อยเหงื่อแตกกันเนี่ยไม่มึงไม่ควรอยู่ตรงนั้นนิกกี้มึงมายืนตรงนี้
อ่ะแล้วผมต้องอยู่ตรงไหนอ่ะผมไม่รู้ครับผมไม่เคยฟิตเนสครับ
มึงยืนตรงนี้ อ่ะอย่างนี้ก็อย่างนี้แล้วมึงก็ขาตรงแล้วมึงก็ลุกขึ้นอย่างนี้
อันนี้ช่วยอะไร
หน้าท้อง
ยังไงนะ
ลุกขึ้นสะโพกขึ้นเหมือน hip thrust
อันนี้คือเหมือนซิทอัพเลยใช่ป่ะ
เออ
เอามา
กูเหนื่อยแล้วเนี่ยแล้วมึงก็เหมือน hip thrust ขึ้นอย่างนี้ฮึบ ขาตรงขึ้นแล้วก็ลง
กี่ครั้งกี่ครั้ง
สิบครั้งคุณเอาขาตั้งฉากขึ้นมาก่อน
อย่างนี้
แล้วก็ฮึบขึ้น
โอ้ยเฮียเฮ้ยเหนื่อย
อีนี่
นี่โอ้ยเฮีย
เออแล้วก็ค่อยเอาขาลงมาอย่างนี้ ดึบดึบ้
โอ ย
คือแบบเก้าสิบองศาแล้วดิฟเด้าเด้าเออแล้วก็
อ่า อ่าอึบเออ เออเออ
hip thrust อะ hip thrust เออ
เออ
มึง acting ละ
จริงๆ เฮ้ยพุงใหญ่อะ
ขนลืมเลยอะโก
ไม่ผู้ชายมันต้องมีขนถ้ามีขนมันยังอำพรางได้นะว่ามันแบบไม่ใหญ่มากไง ถ้าคนไม่มีขนเนี่ยโอ้โห
กูเหนื่อยกับมึงละ
แต่พลอยเนี่ยถือว่าเป็นไอดอลเรื่องการออกกำลังกายนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยเพื่อนเขาที่เป็นดาราเนี่ยเข้ามาฟิตเนสตามเขาเนี่ยเยอะมาก
ใช่ค่ะ
มีใครบ้างครับที่มาฟิตเนสกับคุณอย่างนี้
มีน้องแพรพิชาภามีน้องไม้นภัสสีมีพี่แพง
เพื่อนคุณสวยหมดเลยทำไมคุณไม่เคยแนะนำอะไรให้ผมได้รู้จักกับเพื่อนคุณสักคนหนึ่ง
พวกคุณแรดไงคะนิกกี้
มีดาราจีบเยอะป่ะพลอยอะ
ไม่มีดาราไม่จีบฉัน
แล้วมีคนดี เอ็ม หาคุณเยอะป่ะ
ก็มีบ้าง
เหรอแล้วมีดารา ดี เอ็ม มาไหม
มีมีมี
ใครวะ
เป็นเด็กอ่ะจีบไปเลยไม่รู้
อุ้ยกระทืบแม่งไอสัตว์
เอ้า
ใคร ชื่ออะไร
ใจเย็น
มา เออโอ้โหพลอย
เจ็บ
ตีนหนักอะพี่โต้งครับมาโหเป็นคนที่เท้าหนักมาก
อุ้ยรัดเข็มขัดเลย เนี่ยนิกกี้มึงอะถ้าเกิดมึงขัดใจกู
เจ็บเลยอะ งั้นเดี๋ยวคุณใส่นวมกับผมได้ไหมสักยกนึง
โอ้ยกูตายมึงนิกกี้กูเห็นมึงซ้อมมึงวันนั้นอยู่กูตายไม่เอาโอ้ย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  โอ้ยน่ารัก
มาเลยมาเลย
ทำตาอ่อนๆนี้ทำตาอ่อนๆทำตาอ่อน
มาเลย มาเลยมาเลยมาเลยคนละสิบครั้งไปคนละสิบครั้งไป
แม่กูรู้ไหมว่ากูมาทำอะไรอย่างนี้เนี่ย
เร็ว สิบครั้งไปเร็วหนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาเร็วสิบครั้ง
หนึ่งโอ้ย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 
โอ้
เจ็บตีน
โอ้พี่โต้งขอนวมสองสองสองคู่ครับพี่
ไม่เอา
มามามา
มันจะใช้มุกอันเนี้ยกอดพลอยแล้วไล่ปั้มพลอยแน่นอน
มาไม่มี
โดยการชกมวย
คุณอย่ามาใส่ร้ายผมนะครับช่อง YouTube ผมคนดูเยอะนะครับ
เขารู้หมดว่ามึงเป็นยังไง
ผมจะมาไล่ปั้มคุณได้ไง
ทุกคนรู้ว่านิกกี้เป็นยังไง
มันน่าเกลียดครับเบิร์นพร้อมกันหนึ่งสองสามมาเฮ้ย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 
เฮ้ย ไม่เคยชกอย่างเงี้ย
เฮ้ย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 
เอ้ยเอ้ย ขาได้ไหมขาได้ไหม
ฮะได้ได้ได้
ได้ได้ไหม
ขอบคุณได้
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ย
นี่ตุ้งท้องตุ้งท้องตุ้งท้อง
เฮ้ยได้เฮ้ยแต่มวยสากลเนี่ยบางทีแบบพอสู้ไม่ได้มันก็ต้องมีแบบกอดคอกอดเข่ากอดเข่าแทงกอดเข่าแทง
นี่ไง นี่ไงสิ่งที่มันอยากทำอ่ะอ๋อนี่แทงเข่าแทงเข่า
เฮ้ย
แทงเข่าแทงเข่า
เอาแทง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 อีกแทงอีกพอยแทงเขาอีก
มัน
ไม่ครับมวยสากลสมัครเล่นเนี่ยถ้าสู้ไม่ได้มันต้องกอดจริงป่ะ แข่งกันถ้า
สิบครั้งก่อน
ใครแพ้ก่อนคนนั้นโดน
โดนอะไร
หอมหัวทีนึง
มึงพูดจุ๊บปากมึงจะแบบ มึงจอจานแล้วอ่ะนี่ นี่ กลัวแล้วไม่เอา
หนึ่งสองสาม สิบครั้ง แต่คุณหอบแล้วเหมือนต้องกินน้ำอ่ะ
เออต้องกินน้ำแล้ว
เออต้องกินอะไรอ่ะเอาน้ำมาให้บอยดิ
ต้องเติมพลังแล้วแหละ
อะไรเนี่ยคุณเตรียมอะไรมาเนี่ย ทำไมแบบพอพอออกกำลังกายเสร็จทำไมต้องกินอ่ะ
มันเป็นเคล็ดลับของพลอยนิกกี้
อันนี้มันเขาเรียกมันคืออะไรอันนี้
ใช่ ไม่บอกบอกเป็นเคล็ดลับเดี๋ยวกินให้ดูก่อน
ไหนๆคุณลองกินดิหอมจังเลยอ่ะ ผมขอกินด้วยจริงๆพูดจริงอยากกินนะ อยากกินจริงๆ
เดี๋ยวขอขอกินก่อนนะ บอกว่าอร่อย
เฮ้ยอร่อยว่ะ
อยากรู้เคล็ดลับไหม
อร่อยเลยอ่ะ
เดี๋ยวพลอยไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวพาไปดูเคล็ดลับอ่ะ
เออเดี๋ยวพาไปดูเคล็ดลับแต่หน้าคุณเนี่ยคิดดีไม่ได้เลยนะพูดอาบน้ำเนี่ยสบตากล้องนี้
เป็นชุดอ่ะ แต่อยากสดชื่นไหม อยากสดชื่นไหมแบบว่าปึ๊บเดียวสดชื่นเลยเอาปะเอาปะ โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
<laughs>
โอ้ย
นี่เหนื่อยจริงเลยเหนื่อยปลอม
เหนื่อยด้วยคิดถึงด้วย
อ๋อ นี่ก็ไปค่ะหนูขอแวะเซเว่นนิดนึงนะคะ จะมาบอกความลับว่ากินอะไรถึงหุ่นดี
อ่า เคล็ดลับความลับมันมันเหมือนกันไหมนิกกี้เคล็ดลับกับความลับ
เคล็ดลับความลับเลย
ก็เป็นแบบความลับนี่ก็คือไม่บอกใครแต่เคล็ดลับก็คือลับแล้วแต่วันนี้อยากจะเผยแพร่
อ่าและ
อ่าเนี่ยเรียกว่าแต่ถ้าเคล็ดคอเนี่ยช่วยนวด
เคล็ด มองตาไม่ถูกเลยเนี่ยมองฝั่งเนี่ย
นี่นี่นี่คุณมองตรงกลางกล้องก็ได้มีกล้องนี้ใช่ไหมกล้องนี้แต่คุณมองตรงกลางเลยคุณไม่ต้องมองกล้องไหน
เนี่ย กล้องไหนก็ได้เออ
มองตรงกลางเลย
เหี้ยตากูจะเหล่ไหมมึง
มองตรงกลางเลยให้คุณพูดเดี๋ยวพลอยจะพามาดูแล้วก็เคล็ดลับนี่เจอกันนะคะตรงกลางโอเค
เดี๋ยวพลอยจะพามาดูเคล็ดลับของพลอยกันนะคะ
เออ โอเค
ตากูเหล่แน่นอน
น่ารักพลอยน่ารัก
ตามฉันไปเลยนิกกี้นี่ให้จับมือเดิน
ไหนไหนไหนเคล็ดลับของพลอย
เคล็ดลับของพลอยอยู่นี่ค่ะ
คืออะไรอะพลอยอันนี้
อันนี้คือตูคาคาวก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้ร่างกายเรา burn
อ่า
ระบบเผาผลาญของเราอ่ะมันก็จะทำงานได้เป็นปกติแล้วก็ดีขึ้นอย่างพลอยออกกำลังกายเสร็จแล้วก็กินอย่างเงี้ยมันก็อยู่ท้องด้วยแล้วก็แบบช่วย
ครับ อืม
burn ด้วย
อ๋อคือทุกทีเนี่ยคุณก็กินตอนออกกำลังกายใช่ป่ะ
อืม ใช่
ยังมีอยู่อีกสองซองอันนี้คือ
อันนี้คือเป็นตูอิมมูซอย
ตูอิมยูซอย
immune มันก็คือระบบภูมิคุ้มกันใช่ไหมอันนี้ก็มีโปรตีนด้วยช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อเราบางทีตอนเย็นอ่ะพลอยทำงานไม่มีเวลากินข้าวใช่ไหมพลอยก็จะแอบเอาสองถุงเนี้ยเทรวมกัน
อ่า ผสมกันเหรอ
ผสมกันแล้วกินได้เผาผลาญด้วยแล้วก็ได้ระบบภูมิคุ้มกันด้วย
คือเผาผลาญด้วยแล้วก็เสริมสร้างโปรตีนด้วยที่สำคัญคือกินแล้วอิ่มแล้วก็ไม่อ้วนด้วย
ใช่ ใช่ ใช่แล้วค่ะ
อ๋อนี่คือเคล็ดลับของ ployptk นี่เอง
ใช่อุ๊ย
เอ๊ะใครเอ่ย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าบอกนะว่าเป็น
เฮ้ย
เอฟ ซี True
นี่แฟนผม
อ้าวจริงด
ใช่หนูกินตลอดิเลยค่ะ
คุณพี่เดินมาเนี่ยดูมีรัศมีมากๆเลยออร่าของแบบคนสวยผู้บริหาร
แล้ว อะไร
อ่า
กระจ่างออกมามากๆคุณพี่
อืม
ใช่
คือใครคุณพี่แนะแนะนำตัวหน่อยฮะ
เดี๋ยวนะ พี่ว่า
คุณไม่แต่งตัวเซ็กซี่เหมือนคุณพี่เขา
นี่กับผู้บริหารก็ยังอย่างเงี้ย
มาซื้อ
เซ็กซี่อ่ะผมชอบนะ
นิกกี้จะเย็น
ผมชอบเขาเรียกว่าพ่อผู้ใหญ่ที่ยังหุ่นดีและก็ยังสวย
เป็น อืมอันนี้น้องพลอยตั้งใจจะมาซื้อใช่ไหมคะ
ยัง ใช่ค่ะเหลือสองซองจะหมดแล้วเนี่ย
พี่มีอยู่ในรถเดี๋ยวพี่ให้น้องพลอยกับนิกกี้พิเศษเอาไปลอง
อ่าขอบคุณ
โอ้ย
เนาะ
ครับพี่
ขอบคุณค่ะ
งั้นงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหน้าดีไหมโอเค
อ่าโอเคโอเคเห็นไหมผมมอบแต่สิ่งดีๆให้คุณทั้งนั้นแหละเดี๋ยวผมปั้นคุณเป็นพรีเซนเตอร์ตูมานี่
ไม่มึงยังมองนมเขาอีกเหรอผู้บริหารนั่นน่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมไม่ได้มองคุณจะไปมามองเดี๋ยวแฟนเข้ามา
ลูกค้านะเว้ย
มาแล้ว ขออยู่ด้วยนะจ๊ะนี่สองคนนี้คือใครพี่ตุ๊ก
อันนี้เป็นน้องๆของพี่เองที่ออฟฟิศเป็นไงหุ่นดีไหม
หุ่นดีมาก
คุณดีมากค่ะ
ชื่ออะไรนะฮะ
มีละค่ะ
อ่าชื่ออะไรฮะ
มีละชื่อเนยค่ะอ่าน้องเนย
น้องเนยกับน้องมิลาพี่ตุ๊กครับอยากรู้ว่าตูคาเขาเนี่ยเขาบอกว่าคุณประโยชน์เยอะมากแต่ราคาทำไมยี่สิบเก้าบาทเอง
ใช่ คืออย่างนี้นิกกี้ไอ้ตัวเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันช่วยปรับระบบเผาผลาญของเราเนี่ยค่ะให้กลับมาทำงานได้ปกติเพราะฉะนั้นพอระบบเผาผลาญเราทำงานปกติปุ๊บเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยทำให้รูปร่างเราเนี่ยดีขึ้นคอนเซ็ปต์ของตัวนี้เลยนะผอมแบบแบบอะไร
ครับ อืมอืม
สุขภาพดี
ถูกต้อง
นี่ เพราะเขาใช้จริงไง
ใช
นิก่กี้ต้องให้รางวัลกันหน่อยแล้วน้องพลอยพูดถูก
พี่ ถ้า
ต้องให้รางวัลแล้ว
อ่ะ
ถูก
โอ้ยมันควรจะเป็นพรีเซนเตอร์แล้วละมั้ง
ไอ้
แต่คุณคุณถือที่ดูเหมาะไหมดูเหมาะไหมอ่า
อ่ะ อ่าอ่า
ทำไมคุณถึงเลือกใช้หรือว่าเลือกกินผลิตภัณฑ์ตูครับพลอย
เพราะว่าเป็นการดูแลสุขภาพที่ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นได้จริงๆค่ะ
โอ้ยถูกต้องเลยน้องพลอยและที่สำคัญนะคะตัวเนี้ยพี่คัดสรรคุณภาพที่ดีและ
ครับ
ค่ะ
รวมอยู่ในซองนี้ซองเดียวในราคาที่ทุกคนจับต้องได้
ครับผม
ซองละแค่ยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
มีพรีเซนเตอร์ชายไหมอ่ะคู่กันคู่กันนี่พวกเรารักตู หนึ่งสองสามพวกเรารักตู
พวกเรารักโต
ได้ไหมพรีเซนเตอร์ชายหญิง
ได้จ้า
สัญญาแล้วนะแต่ว่าพี่บอกหน่อยว่าถ้าเกิด เอฟ ซี เขาอยากซื้อสามารถไปซื้อได้ที่ไหนครับพี่ตุ๊
เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาในกรุงเทพและปริมณฑล
หนูจ๋าก่อนจะจากกันไปอยากให้หนูฝากช่อง YouTube Nickynachat เป็นสไตล์มิสแกรนด์หน่อยเพราะว่าพี่สืบรู้มาว่าหนูสวยจังหนูคือใครก็บอกว่าหนูเนี่ยเป็นรองมิสแกรนด์นครนายกถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
บอกหน่อยฝากช่อง Nickynachat
ฝากช่อง Nickynachat ด้วยนะคะ อย่าลืม subscribe ให้ด้วยนะคะ Miss Grand ช่อง Nickynachat ได้ไหม
ขอแรงกว่านี้ Nickynachat
Miss Grand ช่อง Nickynachat
ฝากเพจตูเป็นแบบมิสแกรนด์
ฝากช่องตู Official ด้วยนะคะ
อ่า
อ่า
ขอบคุณค่ะดังนั้นแค่นี้แล้วแค่นี้บอกหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ ฝากแฟนเพจแล้วก็ ไลน์ แอดตูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ตู้ครับขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะคัะ
บน้องๆขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวผมขอตัวไปส่งพลอยที่บ้านก่อนนะพี่
จ้ะ
ค่ะ
นะบ๊ายบายครับ
แล้วไว้เจอกันสวัสดีค่ะสวัสดี
ได้พี่เลยครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
มาเธอเอามานี่เอามาเอามาเอามาเธอเอามาไปตัวเองกลับบ้าน
ะ ตัวเองไม่เอาไปคอนโดตัวเองก่อนไปเลือกกระเป๋าก่อนกับหมวก
เอาพูดจริงนะ เอาได้ได้มาสิ